รายงานการพัฒนาต้นแบบสถานศึกษาที่นำผลการประเมิน RT NT และ ONET ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านดงสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านดงสวรรค์ ตั้งอยู่ที่บ้านดงสวรรค์ หมู่ที่ 8 ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านดงสวรรค์ มีบุคลากรทั้งหมด 9 คน นำโดย นางสาวยศวดีมาบุญศรีชัย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 57 คน โรงเรียนบ้านดงสวรรค์ได้มีวิธีการดำเนินงานของสถานศึกษา ภายใต้วงจรบริหารคุณภาพ PDCA บ้านดงสวรรค์มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน RT NT และ ONET เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี นอกจากนี้โรงเรียนบ้านดงสวรรค์มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ค่าสถิติพื้นฐานระดับโรงเรียน อยู่ที่ลำดับที่ 8 จากสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2 โครงการด้านงานวิชาการ โรงเรียนบ้านดงสวรรค์ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน รวมทั้งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตลอดจนผลสัมฤทธิ์ด้านการทดสอบระดับชาติ RT NT และ ONET ดังต่อไปนี้ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบ RT NT และ ONET ผู้บริหารและคณะครูจะจัดกิจกรรมติวตามรายวิชาที่สอบ ในภาคเรียนที่ 2 ของทุกปีการศึกษา กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ผู้บริหารและคณะครูได้สะท้อนความคิดเห็นร่วมกัน การนิเทศการสอนและการสะท้อนความคิดเห็นร่วมกัน ด้วยวิธีการที่หลากหลายได้แก่ การเยี่ยมชั้นเรียน การนิเทศออนไลน์ เพื่อให้ครูได้ทบทวนและสะท้อนการจัดการเรียนการสอนของตน โดยการแสดงความคิดเห็น อภิปรายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถกปัญหาร่วมกัน และการเขียนสะท้อนผลการเรียนรู้ในแต่ละวัน หรือสัปดาห์ กิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผู้บริหารและคณะครูได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้โดยการลงมือทำ และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนได้ใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และคิดเป็น โดยการจัดการเรียนการสอน การเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านดงสวรรค์มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติ RT NT และ O-NET ที่สูงขึ้น และมีทักษะด้านกระบวนการคิดที่หลากหลาย นักเรียนสามารถนำความรู้จากการเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวัน และนำผลงานออกไปสู่ชุมชนได้ ผลงานนักเรียนระดับชาติ ศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการเล่านิทานนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขัน GSP ป 4-6 เรียนบ้านดงสวรรค์ ขอจบการรายงานการพัฒนาต้นแบบสถานศึกษา ที่นำผลการประเมิน RT NT และ O-NET ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ